ตำแยฝรั่งต้นอวบอวบครับเพื่อนขาเพื่อนๆว่า จะเก็บดีไหมเนาะดูสิ ไม่ได้เอาถุงมือมา นี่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 ตัวร้ายตัวร้ายที่มันมันมีขนนะเพื่อนๆเห็นไหม มันมีขนเนี่ยคันนะเนี่ยแบบเนี้ย ที่ลำต้นแล้วก็ที่ใต้ใบมันเนาะ นี่นี่ ดูสิเพื่อนๆขาดูดิ อวบอวบเลยนี่ อวบอวบค่ะตำแยฝรั่งเนาะ ตอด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  ตืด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 เลยแหละ แต่อร่อยนะเพื่อนๆค่ะอร่อยไหมอร่อยนะมีวิตามินซีสูงนะสรรพคุณดีแต่ตอนเก็บลำบาก อืม เพิ่งขึ้นเพิ่งขึ้นแต่ว่าต้นอวบอวบอยู่นะตรงเนี้ย นี่นะคะนี่นะคะ แต่นายไม่เก็บนะนายไม่ ไม่ได้เอาถุงมือมาไม่ได้ไม่ได้ นี่ เอาเก็บภาพบรรยากาศมาให้เพื่อนๆชมนะเพื่อนๆค่ะ นี่นะดงผัก ตำแยฝรั่ง เห็นไหม ฝรั่งก็กินนะคะฝรั่งก็กินนะคะแต่เอาไปทำสุกแล้วมันจะไม่คันนะคะเพื่อนๆค่ะ